สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับ ในรายการครูโน๊ตพาสวบครับพี่น้อง มื้อนี้ผู้สนับสนุนก็บ่มีครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะ ก็โฆษณาไปเบิดแล้ว มื้อนี้ยังบ่เข้าเทื่อครับ ผู้สนับสนุนเดี๋ยวรอมื้ออื่นนะครับเด้อ มื้อนี้มานำเสนอข้าวเที่ยงนะครับ หลังจากที่โน๊ตได้เฮ็ดคลิป อันเฮ็ดยายเฮ็ดแกงหน่อไม้นะครับ กับโน๊ตสิตำส้มตำนี่ก็มาแล้วนะครับ นี่เห็นบ่ อาจสิช้าไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต่อเนื่องปานใดนี่ แกงหน่อไม้ครับ ตาแซ่บเด้ พู้นน่ะ ขอซดจักคำหน่อยเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้สดเด้อครับ เบิ่งแหน่ เอ้ย อื้อหือ แซ่บ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งตำเองครับมื้อนี้ แซ่บได้ใจอีหลีครับ กับขนมเส้นนะครับ แคบหมู พี่น้อง ถูกใจขนาดนะครับ แคบหมูนี่ 10 บาทเด้อครับพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ 10 บาทแพงแพงพี่น้อง ผมว่ามันแพงอยู่เด้อครับนี่ ห่อส่ำนี้แหละครับ 10 บาท ปกติมันก็แค่ 5 บาทแหมครับพี่น้อง แต่ว่า 4 ปี 5 ปีคืนหลังแล้วล่ะครับ ไข่ตุ๋น อิหยัง ไข่ตุ๋นหมูกระจกอิหยังนี่ล่ะครับ มากินบัดนี้เนาะครับเนาะ แบบแซ่บๆ นะครับ กินกับข้าว มื้อนี้หิวข้าวอยู่ กินแกงหน่อไม้นี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็ขนมเส้นก็ สุดยอด ตำบักหุ่งใส่สะตอเด้อพี่น้อง สะตอ แซ่บ สะตอเฮ็ดไว้หลายอยู่ครับ แต่ว่ายายหลงไปสาดถิ่มแหมพี่น้อง พอดีเนาะไปเติมน้ำมันกับเอื้อยครับ อยู่ข้างนอก อยู่ตลาดข้างนอกครับ ก็เลยล้างไว้ ล้างสะตอไว้พี่น้อง บัดทีนี้ยายบ่เห็น ยายก็เลยเอาไปถิ่ม ก็เลยเหลือ มันบ่เหี่ยออก ก็เลยได้เอามากินส่ำนี้นะครับ นี่ล่ะ คลิปก็เลยบ่ต่อเนื่องนำ เพราะว่าน้องก็ไปกับเอื้อยนะครับ กลับมาฮอดก็ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ ได้อันอิหยังก็ว่าพี่น้อง เขาเอิ้นหยังว่า บักกอก บักกอกน้ำครับ 25 บาท กับแคนตาลูปนะครับ ได้มาอีก 25 บาทด้วยกัน แกงหน่อไม้มาแซ่บแท้ สมอยากอยู่ ชะอมก็มีครับ ชะอมก็บ่ได้ใส่หลายนะครับ เพราะว่าใส่พอเป็นพิธีให้มันหอมนะครับ ใส่มันหอมพอเป็นพิธีซื่อ มาเด้อครับเด้อ พี่น้องป้องปาย กินข้าวเที่ยงนำกัน หาแนวมาโฮมกัน จั่งแซ่บ มีพี่น้องหลายคนนะครับเนาะ คอมเมนต์ว่าบ่ได้ยินเสียงนะครับ โนดเว้ามื้อวานนี้ มื้อวานนี้โนดเว้าแฮงบ่ได้ครับ มันก็เลยบ่ค่อยได้ยินเสียง แต่ว่ามื้อนี้คือสิได้ยินดอกเนาะ ซดลูกโดดเบิ่งก่อนนะพี่น้อง ลูกโดดก็คือบักพริกนะครับ ซื่นหมอกกอกเลยบัดนี้ เป็นไดน้อ เป็นไดน้อ วันใช้หนี้รัฐบาลเด้อมื้อนี้เด้อ แซ่บแซ่บ กินเบิดบ่น้อผู้เดียวนี่ เบิดคือเก่า กินจนอ้วน คือเก่านะครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องนะครับ ที่มีความห่วงใยให้โนดนะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคลิปโนดอะ ตอนนี้คอมเมนต์มันก็หลายขึ้นหลายขึ้นนะครับ พี่น้อง ก็บางทีโนดก็อาจสิเหลียวบ่เห็นนะครับ โนดก็อาจสิบ่ได้ตอบ พี่น้องก็อย่า บ่แม่นว่าโนดหยิ่งโนดหยังเด้อครับ พี่น้องเด้อ อยากตอบให้ทุกคนนะครับ แต่ว่าบางทีมันก็บ่เด้งนะครับ บ่าย 2 กว่าละ สิบ่าย 3 แล้ว คือสิเงียบเนาะซุมื้อนี้เนาะ แถวบ้านโนดเงียบแล้วพี่น้อง หน้าจอโทรทัศน์แล้ว ผู้เฒ่าซุมื้อนี้ ผู้เฒ่าบ้านโนดหน้าจอโทรทัศน์แล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ เตรียมแล้ว แซ่บ อิหยังก็ยาย
หมูนั่นก็ได้
เอา ยายอยากหย่ำแคบหมูว่าซั่นพี่น้อง เห็นกินเป็นตาแซ่บหลาย แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ตัดเองอีกแล้วพี่น้อง ได้ตัดต่อใส่กันเนาะ สิซื้อกล้องใหม่อยู่ครับ กล้องโกโปรดอก พี่น้องมีรุ่นดีๆ กล้องโกโปรดีๆ คิดว่ารุ่นใดถูกแนะนำแหน่เด้อครับเด้อ สิไปซื้ออยู่ ไปแต่อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ เข้ากันคักเด้อ ขนมเส้น ตำบักหุ่ง แคบหมู แกงหน่อไม้
มันหมด
สะตอ สะตอนี่ยังกลิ่นเดิมอยู่เด้อครับ กลิ่นเดิม รสชาติเดิม แช่ช่องฟรีซไว้ แปลกอีหลีครับ จนสิเบิดก่อนเอากลับนำแล้วครับพี่น้อง สิได้ซื้อใหม่นี่ล่ะ วันพฤหัสนี่ล่ะครับ สิซื้อใหม่ จัก 200-300 ซื้อโลดพี่น้อง ได้หลายเว้ย อยู่กาฬสินธุ์นะครับ สามพวง 50 บาท
สามหน่วย
สามหน่วยแหมพี่น้อง 50 บาท อยู่นี่ 5 ถึง 6 ถึง 7 หน่วยพุ้น 50 บาท ซื้อตั้งแต่อยู่นี่ไปดีกว่า มันหายากมั้งพี่น้อง อยู่พุ้น หนังท้องตึง หนังตาก็เริ่มหย่อน เขาว่ากินอิ่มๆ เฮ็ดให้คนอยากนอนซั่น เพราะว่าอิหยังก่อนล่ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำตาลในเม็ดเลือดอิหยังล่ะพี่น้อง มันหล่อเลี้ยงอยู่สมอง บัดทีนี้เฮากินอิ่มแล้วมันก็เลยต้อง บัดนี้กระเพาะย่อย มันย่อยบ่ได้ บัดนี้น้ำตาลมันก็เลยต้องมาหล่อเลี้ยงอยู่ในกระเพาะนะครับ บัดนี้อยู่สมองบ่มี ก็เลยให้สมองบ่ทำงานนะครับ มันเลยอยากนอน ลืมช้อนกับส้อมตลอดเลยไปได้นี่ เงินเจ้าของ เบิดแล้วพี่น้อง เบิดแล้วครับ เกลี้ยง บอกมากินนำก็บ่มากิน กินผู้เดียวโลดเนาะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเนาะ สิซด บ่เอาลูกโดดดอกงวดนี้ บ่เอาลูกโดดว่าซั่น เผ็ดพี่น้อง ตาย ตาย ขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อ สำหรับการติดตามนะครับ คอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อพี่น้อง มีความสุขแฮง เห็นพี่น้องคอมเมนต์มา ยำลูกโดดพี่น้อง กินแคนตาลูปก่อนครับ 50 เอ้ย 25 บาท คือ 20 บ่ 20 ได้ครับ 25 ซื้ออยู่นั่น พาเอื้อยไปเติมน้ำมันเบิ่งหนึ่งครับ อยู่ ปตท. เอาไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เนาะครับเนาะ สำหรับการติดตามนะครับ คือเก่านะครับ ครูโนลูกอีสาน ก็รอเบิ่งคลิปหน้าเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ